สวัสดีครับ วันนี้ผมเอาอะไหล่ของแต่งนะครับ มาขายใหม่นะครับ อีกชุดหนึ่ง มีของที่ยังขายไม่ออกด้วย นี่นะครับ ค่อยๆเอามานะครับ เพราะว่าของมันเยอะอยู่ มาดูชิ้นแรกก่อนครับนี่จะเป็นโม่งนะครับ โม่งหน้า พวกนี้จะเป็นของที่ว่าเอาไปดัดแปลงนะครับ ไม่ได้ทำมาสำหรับเฉพาะรุ่นไหนโดยเฉพาะนะครับ ต้องไปดัดแปลงหาจุดยึดเอาเองนะครับ นี่ไฟน่าจะประมาณ ใส่ไฟพวกประมาณ5 นิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับ ดูจากขนาดนะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ ของใหม่เก่าเก็บ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนนะครับ สีต้องไปทำเอาเองทีหลังนะครับ อันนี้เป็นงานไฟเบอร์ ไม่มีแตกหักนะครับ ของใหม่ อันนี้ขายอยู่ 1,300 บาท ส่วนนี้เป็นม่วงเล็กนะครับ ไฟหน้าน่าจะใส่ประมาณ 6 นิ้วครึ่งมั้ง ผมเดาด้วยสายตานะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ทำมาเฉพาะเจาะจงรุ่นนะครับ ต้องลองไปทาบแล้วก็ทำขายึดเอาเอง สภาพสมบูรณ์นะครับ สีไม่สวยเฉย ไม่แตกไม่หักอะไรสักที่นะครับ สายคาเฟ่หรือว่าเป็นสายแนวแบบอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ฮาร์เลย์เขาชอบใส่กัน ส่วน2อันนี้นะครับ เป็นหนังที่ว่า ไว้วางบนถังน้ำมันนะครับ เป็นของแต่งนะครับ ปิดถังน้ำมันข้างบนนะครับ จำไม่ได้ว่าจอดจากรถรุ่นไหนแล้ว น่าจะเป็นของแฟนทอมที่จอดถอดมานะครับ อันนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือทั้งสองอันเลยก็จำไม่ได้แล้วนะครับ นานมากแล้ว สภาพก็พอใช้ครับ อ๋อลืม อันนี้ขายอยู่ที่ เท่าไหร่ดี500 บาทแล้วกัน ส่วนอันนี้100 เดียวพอครับ เอาไปขัดหนังเอานะ ลองดูก่อนถ้าไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน อันนี้จะสภาพสวยกว่าใหญ่กว่า มีกระเป๋าตรงกลางเหมือนกันนะครับ อันนี้150แล้วกัน ส่วนบังโคลนอันนี้จะเป็นบังโคลนหลังของลีฟานนะครับ จำไม่ได้ว่ารุ่นไหนนะครับ ลูกค้าเข้ามาถอดไว้นานแล้วหลายปีแล้วก็เลยยึดแล้ว <laughs> ไม่มีที่จะเก็บเอามาขายดีกว่าเขาไม่มาเอาคืนนะครับ สภาพก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะไฟท้ายอยู่ครบไฟเลี้ยวอยู่ครบ แต่ไฟเลี้ยวหลังด้านขวามีหักหน่อยนึงตรงนี้ ไฟสองป้ายก็ไฟเบรกหรือไฟสองป้าย ตรงนี้นะครับไฟสองป้ายนะครับก็มี สภาพสมบูรณ์นะครับสายไฟมีครบ อันนี้สามารถแปลงใส่ได้หลายรุ่นนะครับเราไปเจาะรูเพิ่มเอา พวกนี้เป็นรูเดิมนะครับ ตอนทำสีก็โป๊ปิดได้ เราเจาะรูใหม่ก่อนแล้วก็ เจาะเสร็จปุ๊บยึดให้เสร็จปุ๊บแล้วตรงนี้ก็ปิดเอานะครับ ทำสีใหม่ก็สวยละ ข้างล่างมีโครงเหล็กด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นไฟเบอร์อย่างเดียวนะไฟเบอร์อย่างเดียวหัก อันนี้เขามีรองโครงเหล็กรองรับด้วย ส่วนนี้เป็น เดี๋ยวก่อน อันนี้ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับครบชุดขนาดนี้นะ อันนี้เป็นบังโคลนหน้า เป็นเหล็กนะครับ ถอดจาก แฟนทอม ถอดจากแฟนทอมนี่หว่าแต่ว่าเป็นไม่ใช่แผงไม่ใช่ชุดแผงคอเดิมมันเลย กว้างนะครับ ใส่รุ่นไปแปลงเอานะครับเจาะรูใหม่เพิ่มเอา เชื่อมปิดรูเก่าก็ได้ อันนี้เป็นเหล็กนะครับ300 บาทก็พอ ว่างนั่นนี่ ทำพวก bobber ได้นะครับ แต่งทรง bobber ใส่ตัวนี้ได้ใส่ยางใหญ่ ส่วนนี้เป็นบังโคลนหลังถอดจากแฟนทอมนะครับ เขาเจาะไว้หลายรู ตอนทำสีก็ให้ช่างสีเขาโป๊ปิดได้นะครับรูพวกนี้ เอาไป100 เดียวพอครับ นี่100 บาทพอ อันนี้เป็นถังน้ำมันสตีด นี่ครับ มีกุญแจไอ้มีฝากุญแจให้นะครับแต่กุญแจไม่มี สภาพก็สมบูรณ์นะครับ แต่สนิมผมไม่รู้ว่าข้างในมีเยอะแค่ไหนนะ เพราะว่าเป็นรถที่ดัดแปลงนะครับจัดทรงใหม่ ใบนี้ 1,000 บาทก็พอครับ พร้อมฝา ตัวนี้เป็นเบาะนะครับเบาะแต่ง ผมจำได้ว่าถอดจากคาวาบอสนะครับแต่ว่ามันไม่ตรงรุ่นนะเป็นเบาะแต่งที่เขาเอามาดัดแปลงใส่เอานะครับ หูหน้ายึด กับหูหลังนะครับยึด2จุด ก็พอใช้ได้นะครับ นี่300 บาทก็พอ โอเคเดี๋ยวผมลงในรายละเอียดอีกรอบนึงนะครับราคาแต่ละชิ้น สนใจก็มาดูของได้ที่ปากซอยนนทบุรี50ถนนสนามบินน้ำนะครับ โทร 0865369632 ครับขอบคุณครับ